สวัสดีครับ วันนี้โรยตัวพัทยานะครับ ก็ จะมารีวิวนะครับ เซตในการเดินทางนะครับ ดูดูตรงนู้นนะครับ ก็คือ ตอนนี้ก็คือ ถ้าเราไม่อยากตั้งนั่งร้านเหนืออาคารนะครับ เราก็จะมี ทำการเซต นะครับ เป็นระบบ เหมือนกับ Rescue นะครับ หลายๆคนถามว่า แล้วเราจะเดินทางไปซ้ายไปขวายังไงนะครับ อันนี้ก็คือ จะเป็นเหมือนนะครับ ผมใช้ ตัวรอกเดี่ยวของเป็ดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า low clip นะครับ ในการที่จะดึงไปซ้ายดึงไปขวานะครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้ความปลอดภัยนะครับ ในกรณีที่นะครับ เชือกหลักนะครับก็คือ อ่า <coughs> สองเส้นนี้นะครับสี่เส้นนี้ก็คือเชือกหลักนะครับ เชือกหลักและเชือกเมนนะครับ อันนี้ผมจะรีวิวตามจริงนะครับ ก็คือว่า รอกนะครับของแคมป์เนี่ยนะครับ ออกแบบมาเนี่ยให้บิดตัวได้ นะครับ แล้ว ไม่เกิดแรงเสียดทานนะครับ รอกๆแล้วหลายยี่ห้อพอบิดตัวปุ๊บนะครับ พอมีการบิดตัวของนักโรยตัว พอมีการบิดตัว พอมีการเบี่ยงแนว รอกหลายๆยี่ห้อเกิดการติดนะครับ แล้วก็ขัดสี กับ เชือกนะครับ อ่า แล้วก็ของเปเซลนะครับ ตัว Air Tap Lock เนี่ย ผมยกนิ้วให้นะครับ เพราะว่าหนึ่งทำงานค่อนข้างที่จะได้หลายมุมนะครับ ไม่ sensitive จนเกินไปนะครับ แล้วก็ให้ความ อ่า เรียกว่าให้ความ อ่า reasonable ในการในความเร็วในการล็อกนะครับ คือทำงานได้จริงไม่ไม่เร็วเกินไปไม่ไม่ห่วงเราเกินไปนะครับ นะครับ low clip นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สารพัดประโยชน์นะครับ ทั้งทำและ extension นะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับ ทีเนี้ย อ่า <coughs> ลายที่ลงนะครับ ลายที่ลงเนี่ย ผมลายที่ลงนะครับ การขึ้นโคลงโคนะครับ ในระบบนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่า บางครั้ง ไอ ดี เราไหลนะครับ ไอ ดี เราไหลนะครับ การขึ้นโคลงโคนี่จำเป็นนะครับ เพื่อความแม่นยำในตำแหน่งของการทำงานนะครับ ก็สำคัญนะครับผมใช้ lifeline เป็น main หลักสองเส้นนะครับ แล้วก็การขึ้นโค หนึ่งเส้นนะครับเป็นของนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ พอ L นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ตัวดำนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องเบิ้ล ผมไม่จำเป็นต้องเบิ้ลเพจนะครับ ตัวนี้ สารพัดประโยชน์มากนะครับ ในการ rescue แล้วก็ในการทำงานนะครับ ท่านใดที่ อยากจะมาเรียนรู้ในการเดินทางด้วยชุดนี้นะครับ เข้ามาติดต่อผมได้เลย ผมสอนสอนให้เดินทางด้วยชุดนี้ เดินทางในแนวระนาบที่ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ อันนี้คือแนวหรือ เดินทางในแนวดิ่งในแนวเอียงลงนะครับ ในแนวเอียงลงแบบนี้นะครับ เราต้องสร้างความปลอดภัยแบบไหนนะครับ แล้วก็เดินทางในแบบแม้กระทั่งการ เป็นแนวชันหรือว่าแนวเอียงหรือว่าแนวระนาบแบบนี้นะครับ แนวระนาบก็ไม่ได้ง่ายนะครับ เราจะได้รู้ว่าการ ล็อกตำแหน่งของแต่ละจุดเนี่ย เราจะหยุดเนี่ย เราจะหยุดตัวเนี้ย เราจะหยุดในแต่ละตำแหน่งเนี่ย เราจะสามารถหยุดได้ยังไงนะครับ เราจะล็อกตำแหน่งเพื่อที่จะทำงานโดยที่ใช้อุปกรณ์ที่มีในตัวเรา เพื่อที่จะล็อกควบคุมระบบนี้นะครับ เราสามารถทำได้แบบไหนนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ เราก็จะไหลไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ต้องใช้คนดึง ช่วยเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยู่บนเชือกแล้วเราต้องการควบคุมตำแหน่ง เราสามารถทำได้เองนะครับ ถ้าเราเข้าใจในระบบนี้นะครับ ในระบบนี้ guideline ของมันก็คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการควบคุมตำแหน่งในการไปซ้ายไปขวาแล้วล็อกให้อยู่กับที่ นะครับ โดยที่ control controller หรือ commander คนอื่นเนี่ยอาจจะแค่ดูแลเรื่องความปลอดภัย แต่เราสามารถที่จะล็อกตำแหน่งของมันได้เองนะครับ จากนักโรยตัวเองนะครับ เราสามารถล็อกตำแหน่งจากนักโรยตัวของเราได้เองจากระบบนี้นะครับ เราสามารถทำได้เองนะครับ จากข้างล่างนะครับ ถ้าอยากรู้ก็ มาเรียนรู้กับโรยตัวพัทยาครับ อ่าส่วนส่วนอ่า ตอนนี้ผมกำลังจะทำการทดลองของอ่า Skylotec นะครับ Skylotec ตัวอ่า S อ่าตัวโรยตัวอุปกรณ์โรยตัวของ Skylotec กำลังจะเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวนะครับ รีวิวจริงนะครับ เจ้าของแบรนด์ของผลิตภัณฑ์แต่ละยี่ห้อไม่ต้องหน่อยนะครับ ผมจะเลือกเฉพาะตัวที่ดีๆ มาใช้นะครับ อ่ารอกนะครับ ผมยังยกให้แชมป์เป็นที่หนึ่งนะครับ เชือกนะครับเป็นเชือกเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแนวนอนนะครับ ผมการใช้เชือกแนวนอนยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ จะไม่เหมือนกับเชือกที่ใช้ในแนวตัวในแนวตั้งนะครับ เชือกจะเป็นแนวเชือกแนวนอนเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ